ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อที่สามของบทระบบประสาทนะคะก็คือหัวข้อการทำงานของเซลล์ประสาทนะคะเซลล์ประสาทแต่ละเซลล์เนี่ยสามารถรับรู้แล้วก็ส่งข้อมูลถึงกันได้เพราะว่ามีกระแสประสาทเกิดขึ้นเนาะ โดยที่กระแสประสาทเนี้ยค่ะจะเป็นสัญญาณเคมีไฟฟ้าที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงไฟฟ้าที่เยื่อหุ้มเซลล์ประสาทนะคะเมื่อมีการกระตุ้นเซลล์ประสาทจะทำให้เกิดกระแสประสาทขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยภาพนี้นะคะเป็นภาพการทดลองของนักสรีรวิทยาชื่ออลันลอยฮอชกินนะคะและก็แอนดรูฟิลดิงฮักสลีย์ เขาได้ทดลองว่ากระแสประสาทเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรในแอกซอนของหมึกโดยการนำไมโครอิเล็กโทรดนะคะซึ่งมีลักษณะเป็นหลอดแก้วที่ดึงให้ยาวนะคะ ตรงส่วนสีส้มๆอันนี้นะคะไมโครอิเล็กโทรดนะคะซึ่งเป็น หลอดแก้วที่ดึงให้ยาวนะคะ ตรงปลายเรียวเนี่ยเป็นท่อขนาดเล็กมาต่อกับโวลต์มิเตอร์นะคะโวลต์มิเตอร์อันนี้นะคะที่ขึ้นตัวเลขอยู่นะ เพื่อให้เพื่อให้แสดงว่าค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าที่วัดได้เนี่ยจากนั้นเสียบปลายไมโครอิเล็กโทรด เข้าไปในแอกซอนของหมึกและให้ปลายข้างหนึ่งอยู่ที่บริเวณด้านนอกของหมึกนะคะพบว่า ค่าความต่างศักย์ระหว่างภายในแอกซอนและภายนอก เยื่อหุ้ม แอกซอนของหมึกเนี่ยมีความต่างศักย์อยู่ที่ลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์นะคะ ทีนี้นะคะจะพูดให้นักเรียนเห็นว่าที่บริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทเนี่ยนะคะก็จะเหมือนเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์อื่นๆทั่วๆไปก็คือเป็นลักษณะของ ฟอสโฟลิปิด bilayer สองชั้นเนาะทีนี้เนี่ยระหว่างบริเวณฟอสโฟลิปิดอะค่ะก็จะมีโปรตีนที่เป็นช่องโปรตีนคอยแทรกอยู่เป็นระยะระยะเพื่อเป็นช่องที่จะให้สารหรือไอออนต่างๆเนี่ยค่ะ เดินทางเข้าและออกใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยค่ะช่องโปรตีนหรือช่องไอออนที่อยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทอะค่ะมีทั้งหมดสองแบบนะคะแบบแรกคือแบบ หนึ่งก็คือแบบไม่มีประตูนะคะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ungated channel นะคะไม่มีประตูหมายความว่าอะไรหมายความว่าเรามีแต่โครงนะคะมีแต่โครงไว้มีเสาสองอันนะคะแต่ไม่มีประตูคอยที่จะเปิดหรือปิดดังนั้นเนี่ยสารที่มันจะลำเลียงเข้าและออกจากเซลล์ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ตรงนี้สามารถเกิดการลำเลียงได้แบบ อัตโนมัติเกิดขึ้นได้เองตามความแตกต่างได้เลยนะคะเพราะว่าไม่มีประตูคอยเปิดหรือปิดนะ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือแบบมีประตูหรือ gated channel หมายความว่าถ้าประตูปิดนะคะสารก็จะไม่สามารถลำเลียงได้แต่เมื่อประตูเปิดสารก็จะสามารถลำเลียงได้นั่นเองค่ะ ในภาวะปกติที่เซลล์ประสาทยังไม่ถูกกระตุ้นนะคะ เราเรียกว่าระยะพักนะคะ ในระยะพักเนี่ย ถ้าเราสังเกตนะคะ ไอออนแต่ละชนิดที่อยู่บริเวณภายนอกและก็ภายในเซลล์ จะพบว่าที่ภายนอกเซลล์นะคะ จะมีโซเดียมไอออนอยู่ปริมาณสูงกว่าภายในเซลล์นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราจะพบโพแทสเซียมไอออนที่ภายในเซลล์มากกว่าภายนอกเซลล์นะคะ ต่อไปจะเป็นช่องโปรตีนสีม่วงๆนี้นะคะ คือช่องโปรตีนที่ไม่มีประตูสำหรับโซเดียม ส่วนสีส้มคือช่องโปรตีนโพแทสเซียมที่ไม่มีประตู ดังนั้นเนี่ยสารสามารถลำเลียงได้โดยอัตโนมัติตามความแตกต่างของสารได้เลยนะคะ โดยที่โซเดียมนะคะมีมากที่ภายนอก ดังนั้นมันก็จะลำเลียงจากภายนอกเข้ามายังภายในเซลล์แบบนี้นะคะ ส่วนโพแทสเซียมไอออนนะคะมีมากที่ภายในก็จะลำเลียงจากภายในออกไปยังภายนอกนะคะ เราเรียกการลำเลียงจากที่ที่มีความเข้มข้นสูงไปยังเข้มข้นต่ำโดยไม่ใช้พลังงาน แต่ว่าใช้โปรตีนลำเลียงนะคะ ว่าการแพร่แบบฟาซิลิเทตถ้าเราปล่อยให้โซเดียมไอออนและโพแทสเซียมไอออนลำเลียงแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ มันจะทำให้ความเข้มข้นของทั้งไอออนทั้งสองตัวเนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่ในภาวะสมดุล และทำให้ค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าในระยะพักซึ่งควรจะต้องเท่ากับลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ดังนั้นจะต้องมีกลไกหนึ่งนะคะที่มาช่วยให้ความเข้มข้นของโซเดียมไอออนและโพแทสเซียมไอออนเนี่ยเป็นอยู่ในภาวะสมดุลนะคะ ตัวนั้นคือโครงสร้างสีเขียวนี้ค่ะ เรียกว่าโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มนะคะ โดยมันจะทำหน้าที่ปั๊มโพแทสเซียมนะคะ ปั๊มโพแทสเซียมสีส้มนะ ปั๊มโพแทสเซียมจากภายนอกเซลล์เข้ามาภายในเซลล์ จะทำงานตรงกันข้ามกับช่องที่ไม่มีประตูนะคะ แล้วก็จะนำโซเดียมไอออนจากข้างในคืนไปยังข้างนอกนะคะ ทำงานตรงกันข้ามกับช่องโปรตีนที่มีประตูเช่นกันนะคะ โดยการทำงานของมันนะคะ จะมีอัตราส่วนคงที่คือปั๊มโซเดียมสามตัวออกไปต่อการนำโพแทสเซียมเข้ามาสองตัวนะคะ ใช้อัตราส่วน สาม โซเดียมต่อ สอง โพแทสเซียมเสมอนะคะ ซึ่งการลำเลียงสารของโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มเนี่ย จะไม่ได้ใช้วิธีการลำเลียงสารแบบการแพร่แบบ facilitate แล้วนะ จะเป็นการลำเลียงแบบ Active Transport เพราะว่ามันมีการใช้ เอ ที พี เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ทีนี้นะคะ ในระยะพักเนี่ย นอกจากช่องไอออนที่ไม่มีประตูจะทำงานตามความแตกต่างแล้วนะคะ เราก็ยังเหลือช่องไอออนที่มีประตูใช่ไหมคะ ช่องที่มีประตูนะคะ จะยังไม่ทำงานคือประตูจะปิดอยู่นะคะ โอเคนะ ช่องโซเดียมที่มีประตูปิด ช่องโซเดียมที่มีโพแทสเซียม เอ้ย ช่องโพแทสเซียมที่มีประตูก็ยังปิดอยู่นะคะ โดยที่ระยะพักนะคะ มีความต่างศักย์ไฟฟ้าอยู่ที่ลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์นะคะ กราฟจะเป็นตรงเส้นสีแดงนี้นะคะ มีหมายเลขหนึ่งกำกับ ต่อไปนะคะ ในระยะที่สองค่ะ จะเกิดขึ้นเมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้น เราเรียกระยะนี้ว่าระยะ depolarization วงเล็บช่วงแรกนะคะ เพราะแบ่งออกเป็นสองช่วง เขาบอกว่าที่ระยะนี้ค่ะ จะมีโซเดียม ช่องโซเดียมที่มีประตูเปิดแล้วนะคะ ช่องโซเดียมที่มีประตูเปิด พอช่องโซเดียมที่มีประตูเปิดนะคะ ก็จะทำให้ ทำไมคะ โซเดียมไอออนเนี่ยไหลจากภายนอกเซลล์เข้ามาภายในเซลล์มากขึ้น พอโซเดียมไอออนที่มีประจุเป็นบวกเข้ามายังภายในเซลล์มากขึ้นนะคะ จะทำให้ค่าความต่างศักย์จากที่ปกติอยู่ที่ลบเจ็ดสิบมีค่าเป็นลบน้อยลงนะคะ อยู่ที่ประมาณลบสี่สิบห้ามิลลิโวลต์นะคะ ถ้าในกราฟนะคะ จะเป็นกราฟตรงช่วงหมายเลขสองที่สีฟ้าแบบนี้กราฟจะมีค่าเพิ่มขึ้นนะคะอ่าเราเรียกค่าที่ลบสี่สิบห้ามิลลิโวลต์นี้ว่า threshold นะคะส่วนอีกหนึ่งช่องนะคะ ก็คือช่องโพแทสเซียมที่มีประตูตอนนี้ยังปิดอยู่นะคะ โอเคไหมคะ สรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ระยะ depolarization ช่วงแรก ช่องโซเดียมที่มีประตูเปิด โซเดียมเข้ามาภายในเซลล์ โซเดียมมีประจุเป็นบวก ดังนั้นทำให้ค่าศักย์ไฟฟ้าจากลบเจ็ดสิบมีค่าเป็นลบน้อยลง เหลืออยู่ที่ลบสี่สิบห้ามิลลิโวลต์ ส่วนช่องโพแทสเซียมที่มีประตูตอนนี้ยังปิดอยู่นะคะ ระยะที่สามแล้วต่อไประยะที่สามค่ะ ระยะ depolarization ช่วงหลังนะคะ ระยะ depolarization ช่วงหลังเนี่ย ก็คือช่องโซเดียมที่มีประตูนะคะ จากที่เปิดอยู่ก็เปิดมากขึ้น พอประตูเปิดมากขึ้น โซเดียมไอออนนะคะ ที่มีประจุเป็นบวกเนี่ย ก็เข้ามาภายในเซลล์เยอะมาก ก็เลยทำให้ค่าศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์จากที่อยู่ที่ลบสี่สิบ ห้า เป็นไงคะ มีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กราฟเนี่ยจะอยู่ในช่วงสีส้มในระยะที่สามก็คือกลายเป็นบวกสามสิบนะคะ แต่ที่อยากเพิ่มเติมให้นักเรียนก็คือ จะไม่สามารถเกิด depolarization ช่วงช่วงหลังได้เลย ถ้าระยะ depolarization ช่วงแรกเนี่ยกระตุ้นแล้วไม่ถึงลบสี่สิบห้ามิลลิโวลต์นะคะ หรือค่า threshold สมมุติว่าในระยะที่สองที่เป็น depolarization ช่วงแรกเนี่ย มันกระตุ้นแล้วถึงแค่ลบสามสิบมิลลิโวลต์เนี่ย จะไม่สามารถเกิดช่วงที่สามต่อได้เลยนะคะ ดังนั้นช่วงที่สองจะต้องมีค่าลบสี่สิบห้าก่อนถึงจะสามารถเกิดช่วงนี้ได้ค่ะ อีกสองช่วง อีกสองช่วง เสร็จแล้ว อีกสองช่วงเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ ระยะที่สี่นะคะ ระยะที่สี่คือ repolarization นะคะ ต่างจากอันที่แล้วนะ อันที่แล้วจะเป็น depolarize อันนี้เป็น repolarize repolarize นะคะ จะทำงานตรงกันข้ามกับ depolarization เลย คือช่องโซเดียมที่มีประตูจากที่เคยเปิดอยู่ตอนนี้ต้องปิดแล้วนะคะ เพราะว่าเข้ามาเยอะเกินไป ตอนนี้ถ้าเป็นระยะ repolarization ช่องโพแทสเซียมที่มีประตูจะเปิดแล้วค่ะ พอช่องโพแทสเซียมที่มีประตูเปิดเกิดอะไรขึ้น โซเดียมไอออน เอ่อ โพแทสเซียมไอออนที่อยู่ภายในเซลล์ก็จะทำ ก็จะเคลื่อนที่ออกไปจากภายในเซลล์นะคะ พอโพแทสเซียมไอออนเนี่ยออกไปจากเซลล์เกิดอะไรขึ้น เอาประจุบวกออกไป ก็จะทำให้ค่าศักย์ไฟฟ้าเป็นไงคะ จากบวกสามสิบมีค่าลดลงมานะคะ นักเรียนก็สามารถดูได้ในกราฟส่วนที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ กราฟก็จะตกลงมาเนอะเพราะว่าค่าศักย์ไฟฟ้ามีค่าเป็นลบ เนื่องจากโพแทสเซียมไอออนเนี่ยมันออกไปข้างนอกนะคะ ต่อไปค่ะ ระยะสุดท้ายนะคะ ระยะ hyperpolarization นะคะ ระยะนี้นะคะ ช่องโซเดียมที่มีประตูนะคะ ก็ยังปิดอยู่ ส่วนช่องโพแทสเซียมที่มีประตูเนี่ยก็ยังคงเปิดอยู่ จึงทำให้โพแทสเซียมไอออนเนี่ยไหลออกไปอีก ใช่ไหมคะ ไหลออกไป ไหลออกไปปุ๊บทำ ทำให้เกิดอะไรขึ้นคะ ค่าศักย์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ลดลงไปต่ำ ต่ำเรื่อยๆเลยค่ะ จนมีช่วงหนึ่งค่ะ ต่ำลงไปกว่าลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์นะคะ และพอค่าศักย์ไฟฟ้าเนี่ยมันต่ำลงไปกว่าลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ ช่องโพแทสเซียมไอออนที่มีประตูก็จะปิดลง และทำให้เซลล์เนี่ยอยู่กลับไปอยู่ในระยะพัก คืออยู่ที่ลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์อีกหนึ่งครั้งค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสรุปการเกิด action potential หรือการเกิดกระแสประสาทด้วยกราฟเพียงหนึ่งภาพนะคะ ในสภาวะปกติที่ไม่มีสิ่งเร้ามากระตุ้นหรือที่เราเรียกว่าระยะพักนะคะ ที่ระยะพักเนี่ยค่าความต่างศักย์ระหว่างเยื่อเซลล์เนี่ยจะอยู่ที่ลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ใช่ไหมคะ จะเป็นแบบนี้ ไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะมีสิ่งเร้ามากระตุ้น นะคะ ตรงบริเวณลูกศรเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนสิ่งเร้าที่มากระตุ้นใช่ไหมคะ จุดตรงนี้เมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นนะคะ จะทำให้ ช่องโซเดียมที่มีประตูเปิดออกทำให้โซเดียมจากภายนอกเซลล์เข้ามาสู่ภายในเซลล์ โซเดียมที่มีประจุเป็นบวกพอเข้ามาในเซลล์เสร็จเป็นไงคะ ทำให้ค่าความต่างศักย์จากลบเจ็ดสิบนะคะ มีค่าลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ซึ่งระยะนี้เราจะเรียกว่าระยะ depolarization โดยที่ถ้าโซเดียมเข้ามาในเซลล์จนถึงจุดที่ทำให้ ค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าเท่ากับลบสี่สิบห้ามิลลิโวลต์ เราเรียกจุดนี้ว่า threshold คือจุดที่ทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลง คือมีการนำโซเดียมเข้ามาต่อไปเรื่อยๆ ตามเส้นกราฟนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าสิ่งเร้าที่มากระตุ้นเนี่ยทำให้โซเดียมเข้ามาในเซลล์ไม่มากพอจนทำให้ถึงที่ระดับ threshold เนี่ย นะคะ กราฟมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะลูก มันก็จะตกไปทำให้ไม่เกิด การส่งกระแสประสาทใน ในขั้นต่อๆไปเนาะ แล้วมันก็จะส่งกระแสประสาทไม่เสร็จนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีนี้เนี่ย โซเดียมเข้ามาจนทำให้ความต่างศักย์ภายในเซลล์เป็นลบสี่สิบห้าหรือถึงจุด threshold แล้ว จะเกิด depolarization ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ที่มันสูงขึ้นแบบนี้เป็นเพราะว่าช่องโซเดียมที่มีประตูเนี่ยมันเปิดเพิ่มมากขึ้น ทำให้โซเดียมเข้ามาในเซลล์ได้มากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยทำให้ค่าความต่างศักย์นะคะกลายเป็นบวกมากขึ้นจนถึงเป็นบวกที่ สี่สิบ ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นค่ะ พอถึงจุดที่โซเดียมเนี่ยทำให้ค่าความต่างศักย์นะคะ เป็นบวก สี่สิบ มิลลิโวลต์แล้วนะคะ ประตูโซเดียม นะคะ ก็จะปิดลงนะคะ และต่อไปในระยะที่สามนะคะ คือระยะ repolarization ในระยะนี้เนี่ยค่ะ ช่องโซเดียมที่มีประตูปิด แต่ช่องโพแทสเซียมที่มีประตูจะเปิดแทน ทำให้โพแทสเซียมที่อยู่ภายในเซลล์นะคะ ที่มีประจุเป็นบวกออกไปจากเซลล์ เพราะประจุบวกออกไปนะคะ ทำให้ความต่างศักย์เยื่อเซลล์เนี่ยมีค่าลดลงเรื่อยๆนะคะ และลดต่ำลงเรื่อยๆจนถึงจุดที่ต่ำกว่าลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์นะคะ พอถึงจุดที่มันลบต่ำกว่าเจ็ดสิบมิลลิโวลต์แล้วเนี่ย จะทำให้ประตูโพแทสเซียมนะคะปิดลงและทำให้ค่าความต่างศักย์เนี่ยกลับไปอยู่ที่ระยะพักคือลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ค่ะ ทีนี้นะคะครูจะให้ข้อ เทคนิคในการจำนิดนึงเนาะ ถ้ามันเป็น depolarize ค่ะ depolarize อะไรปิดประตูอะไรเปิดคะ ประตูโซเดียมเปิดนะคะ แต่ถ้าเป็น re ประตูโซเดียมเปิด โดยที่สองประตูเนี้ยค่ะ มันจะเปิดหรือปิดพร้อมกันไม่ได้เนาะ ถ้าเป็น depolarization โซเดียมเปิด โพแทสเซียมปิด ในฝั่งตรงกันข้าม ถ้าเป็นระยะ repolarization โพแทสเซียมเปิด โซเดียมปิดนะคะ